มีงบให้เดินงานเนี้ยห้าร้อยถ้าชนะพี่เอาไปเลยห้าร้อยแต่ถ้าแพ้พี่ต้องหอมแก้มพี่ทีหนึ่งอันนี้แบบเรียวๆครับแล้วท้าทายมากถ้าชนะพี่เอาไปเลยพันห้าครับถ้าแพ้พี่เมียมึงหอมแก้มกูมากับใคร
มาคนเดียว
เดินได้เหรอคนเดียวเนี่ย
ได้ดิ
ทำไมไม่มีแฟน
ก็โดนเขาทิ้งมา
แล้วเขาเอาเรายัง
เอาเนี่ยดิ
วัยรุ่นนวนครพี่ให้พันหนึ่งเอาป่ะ
เอาครับ
ถ้ามึงชนะกูได้มึงเอาไปเลยพันหนึ่งแต่ถ้ามึงแพ้กูมึงต้องถอดเสื้อถอดกางเกงเหลือแต่กางเกงใน
คำเตือนพี่น้องประชาชนคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากมายนะพี่น้องประชาชนอาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่มันมีหยาบคายพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ห้าปีขึ้นไปควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะให้ผู้ปกครองพาไปซื้อเรือดำน้ำพาไปซื้อรถถังมานั่งดูกันนะใครฉีดวัคซีนก็ฉีดนะผมไม่ฉีดคนหนึ่งนะฟังไว้ดีนะจะดูก็ดูไม่ดูก็แล้วแต่นะระวังหาขี้แตกขี้แตกก็ได้นะพี่น้องประชาชนฝากไว้ด้วย
สวัสดีพี่น้องประชาชนครับสวัสดีพี่น้องคนไทยที่รักที่เคารพสวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องแป้งฝุ่นด้วยกันครับวันนี้เรามาอีกแล้วครับมาเดินงานนวนครงานนี้คนเยอะจริงๆถ้าเจอแป้งฝุ่นที่ไหนงานวัดก็ต้องเจอวันนี้ครับหลังจากเราไม่ได้ทำหอมแก้มเป่ายิ่งฉุบมาเป็นเวลาเกือบเกือบครึ่งปีก็ว่าได้แต่วันนี้ครับเป่ายิ่งฉุบหอมแก้มกลับมาอีกหนึ่งรอบครับคุณผู้ชมวันนี้คนเยอะมากขออนุญาตกันแล้วกันนะครับถ้าวุ่นวายหรือเสียงอาจจะเข้าไม่หมดยังไงก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันแค่นี้ก็เสียงแหบเลยเฮียเอ้ยใครจะเป็นผู้โชคดีใครจะได้เป่ายิ่งฉุบแล้วก็หอมแก้มกับผมเดี๋ยววันนี้ป๋าเลี้ยงเองไปดูกันว่าใครเป็นผู้โชคดีไปพี่น้องประชาชน
เดือนลำเปล่าผู้บ่าวนัดให้มาเจอ น้องนี่ยังละเมอ
ไปด้วยดิไปด้วย เอ้ย ขอไปด้วยอ่ะขี้เกียจเดินไปด้วยก็ไม่ได้ อันนี้ร้านใครครับ
ร้านผมเอง
โอ้ไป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  ไปดีกว่าทุกคนครับวิธีเดิมครับถ้าคนแน่นๆแบบนี้เนี่ยผมสามารถทำให้คนแหวกได้ลองเอาไปใช้กันถ้าไปเดินงานไหนแล้วคนแน่นๆ ระวังน้ำร้อนนะครับน้ำร้อนนะครับ ระวังน้ำร้อนนะครับน้ำร้อนนะครับน้ำร้อนกูเดินตัวปิวเลยนะ
ไอเด็กเฮีย
แค่บอกว่าน้ำร้อนเอาวิธีผมไม่ใช้ ตอนนี้ผมอยู่หน้างานแล้วก็เฮ้ยเอาโอ้โห มีบาร์บีคิวด้วย
ขอพระทับรถไอ้เฮียนี่ยังหนัก
เอ้ยหยอกหยอกหยอก
ไปเลยครับจะขายของ
ไปโอเคโอเคไปไกลๆก็ได้โอเคโอเค อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมจะเข้าสู่เกมทันทีเลยวันนี้ครับใครจะเป็นผู้โชคดีเป่ายิ่งฉุบกับแป้งฝุ่นและได้หอมแก้มชนะแป้งฝุ่นเอาไปเลยห้าร้อยบาทแต่ถ้าแพ้ผมผมขอหอมแก้มทีเดียวก็พอใครจะเป็นเหยื่อ เดี๋ยวไปดูกันครับ แค่เฉียวๆพอ เอาเฉียวๆพอ ปึ๊บพอ ไอ้เหี้ยเรียกคนยังไงแต่คนหายหมด <laughs> เรียกคนยังไงล่ะ
น้ำก่อนมันว่าเนี่ยว่ามีคนซื้อเนี่ย
ซื้อน้ำก่อนเออ
สวยเสียจริงแม่คุณ บุญเหลือเกินที่ได้เจอ
มีลูกค้าซื้อว่า
เออ ผมต้องบอกนะครับว่าผม ทำคอนเทนต์เนี้ยเสี่ยงตายมากๆมึงดูตามันพอบอกว่าจะถ่ายคอนเทนต์นี้
อยู่นี่ไง
น้องมาใครครับ มาใครครับ
มาใครครับ
ต้องอยู่อย่างไร ตัวตน ต้องคอยหลบคนของเธอ
นมใหญ่ๆหน่อยแหมแหมแหมจะไปเล่นเกม
ใหญ่โตเลยนะ
ใหญ่โตยังก็โรตัส
น้องมานี่น้องมานี่ก่อนมานี่ก่อนมากันสองคนมาทำไม ตั้งใจมามาเต้นใช่ไหม เอางี้พี่มีงบให้เดินงานเนี้ยห้าร้อยแต่ต้องเล่นกับพี่แป้งฝุ่น เป่ายิงฉุบถ้าชนะพี่เอาไปเลยห้าร้อยแต่ถ้าแพ้พี่ชื่ออะไร
ชื่อพรจ้ะ
น้องพรน้องพรต้องหอมแก้มพี่ทีหนึ่ง ได้ไหม ไม่คิดด้วยแล้วกติกาครับคือทีเดียวรู้เรื่องไม่มีแก้ตัวนะครับไม่มีแก้ตัวไปไหนครับ
แถวนี้แหละ
พรมีแฟนหรือยัง
ยังจ้ะ
สาบานให้พ่อตายป่ะ
อะไรนะ
อะไรอะไรนะ อะไรนะ ทีเดียวรู้เรื่องถือไว้ก่อนก็ได้เผื่อชนะพี่ พร้อม หนึ่งสองสามสามหนึ่ง ตั้มตั้มตั้ม เรียบร้อย
จะล็อกเกตเลย
เอาตังค์คืนแล้วหอมแก้มพี่แป้งฝุ่นหนึ่งทีขอดนตรีแบบ เอ้ยโคตรคุ้มเลยสาดเลย ลายแรกครับห้าร้อยยังไม่ไป
มีมีคนอยากเล่นด้วยครับ
อ่า
เริ่มจะคมมีดแล้วก็กระสุนเพราะว่ากูรีบกูอยากจะนอนหลุม
เจนครับเจน โอ้ยเฮีย วิ่งไปดูลายเลยแม่งเอาแล้ว
อ๋อเขาจุดเขาจุดพลุเขาจุดพลุ มากับแฟนนะ
ใช่ครับ
อ๋อมาสองคน
สองคนครับ
แฟนกี่คน
คนเดียวครับพี่
เอาดีๆอย่าโกหกสิ เอาพูดจริงๆเลยพูดตามตรงเลย
แฟนคนเดียวครับที่เหลือไม่นับ
แฟนคนเดียวครับที่เหลือไม่นับ
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
นี่ เอางี้ไหมให้เมียมึงเล่นเกมกับกูหน่อย
ให้เมียมึงเล่นเกมกับกูหน่อย
โคตรท้าทายเลย ทุกคนครับอันนี้แบบเรียวๆครับแล้วท้าทายมาก ให้เล่นเกมเป่ายิงฉุบชนะพี่ได้ให้พันหนึ่งแต่ถ้าเองแพ้พี่เองต้องให้เมียเองหอมแก้มพี่หนึ่งทีนี่นี่เป็นไงโคตรเสี่ยงส้นตีนเลยเฮีย เล่น หรือไม่เล่น
ไม่เล่นเลย
ไม่ โอ้โห สุดยอดไม่เล่นครับพันห้าครับถ้าชนะพี่เอาไปเลยถ้าแพ้พี่เมียมึงหอมแก้มกู
ไม่ไม่เล่นนะแฟนผมไม่เล่น
สองพันครับ ไม่เอาครับสุดยอดครับพอแล้วครับหมดตูดแล้วครับนี่เขาเรียกว่าให้เกียรติแฟนถึงเงินจะเยอะขนาดไหนก็ไม่สามารถซื้อความรักของเขาได้ทั้งสองคนครับไปไหนก็ไปไป
เอ้ยครับพี่
ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับถือว่าสุดยอดมากๆโดยเฉพาะคนไอ้เฮียได้มาอีกแล้วไปไหน ไปไปไหนครับไปไป สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องสวัสดีครับ น้องครับ สวัสดีครับ น้องครับสวัสดีครับ น้องสวัสดีครับ น้องสวัสดี น้องจ๋าสวัสดีครับ น้อง น้องสวัสดี แอปเอิร์ฟไม่มีเลย
เดี๋ยวค่อยไปแต่ง
มากับใคร
มาคนเดียว
เอาจริงๆมากับใคร
จริง ๆ มาคนเดียว
ไม่เชื่อ
เนี่ยเห็นมีใครปะล่ะ
เดินได้เหรอคนเดียวเนี่ย
ได้ดิ
มันไม่เหงาเหรอ
เก่าแล้วไงอ่ะ
ทำไมไม่มีแฟน
ก็โดนเขาทิ้งมา
เพราะอะไรจริงๆ
เขานอกใจ
เขาหลอกเอา
ไม่เขานอกใจเราไปเอาคนอื่น
แล้วเขาเอาเรายัง
เอาเนี่ยดิ
<laughs> วันนี้จะกลับหรือจะเดินต่อ
เก้า
วันนี้เตรียมตังค์มาเดินเท่าไหร่
ห้าร้อย
เดี๋ยวแป้งฝุ่นให้อีกห้าร้อย ต้องเล่นกติกากับแป้งฝุ่นถ้าชนะแป้งฝุ่นเอาไปเลยห้าร้อยแต่ถ้าแพ้แป้งฝุ่นส้มต้องหอมแก้มแป้งฝุ่นหนึ่งที
เอาได้ เอาโอเค
เป่ายิ่งฉุบครับ
ได้
ทีเดียวรู้เรื่อง
โอเค รู้เรื่อง
ส้มรู้ยังว่าเมียพี่แป้งฝุ่นตายแล้ว
อ้าว
หยอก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 มาพร้อมนะ สามสามสาม แม่งเอ้ยโอ้โห เสียห้าร้อยให้น้องส้มครับขอให้มีความสุข กับความโสดแบบนี้ตลอดไปขอให้เจอคนจริงใจ
เมื่อไหร่จะเจอ
เอฟ ซี ทุกคนครับ Facebook น้องส้มชื่อ
กัญญาพักชัยสองเมือง
ขอบคุณน้องส้มครับโชคดีนะส้มนะ เอ้ยส้มเอ้ยเดี๋ยวบางคนหาว่าผมแจกให้แต่สาวๆเหรอผมแจกให้หนุ่มๆเหมือนกันวัยรุ่นนวนครพี่ให้พันหนึ่งเอาป่ะ แต่มึงต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกับกูถ้ามึงชนะกูได้มึงเอาไปเลยพันหนึ่งแต่ถ้ามึงแพ้กูมึงต้องถอดเสื้อถอดกางเกงเหลือแต่กางเกงใน
มาเล่น
<laughs> เอ้ากูให้หมดกระเป๋าเลย กูให้สองพัน ดูหน้าครับตอนนี้คิดหนักครับ ไม่เล่นบอกไม่เล่น
ไม่เอาพี่
ไม่เอาครับอ่ะถ้าสมมติเป่าอ่ะสมมติหนึ่งสองสามเห็นปะถอดเหลือแต่กางเกงในจะเอาไม่เอาอีกทีอาจจะชนะก็ได้เอาไม่เอาเอาเองเอาไหม เฮ้อ เฮ้ออ้าวไม่เป็นไร นะครับโอเค มาใคร
มากับน้องสาว
มาน้องสาว พี่สาวเหรอ เป็นพี่สาวเป็นน้องสาวกันเหรอ
ใช่ค่ะ
เหรอมาเที่ยวไหนกันอ่ะ
อ๋อมาเดินเล่นเรา
มาเดินเล่นแล้วก็กลับ ใช่ไหมมีเงินช้อปปิ้งไหมอ่ะ
ก็มีอยู่
มีเหรอพี่ให้อีกพันหนึ่งเคยดูช่องพี่แป้งฝุ่นไหม เคยไหม ดีแล้วครับที่ไม่รู้จักผมพี่แป้งฝุ่นจะเป็นในสไตล์แบบอ่ามาเปย์สาวๆพี่ให้พันหนึ่งเอาหรือไม่เอาเอาไหม
เอาค่ะ
แนทเอานะง่ายๆคือกติกาถ้าแนทกับจอยชนะพี่เอาไปเลยพันหนึ่งแต่ถ้าแพ้พี่ไม่จอยก็แนทต้องหอมแก้มพี่ทีหนึ่งเนี่ยจะหยุดเดินได้ยังเนี่ย เธอจะหยุดเดิน เล่นหรือไม่เล่น
ไม่ดีกว่า
ไม่เล่นนะครับจอยเล่นหรือไม่เล่น
ไม่เล่นหนึ่ง
ไม่เล่นดีกว่าให้สองพันเล่นหรือไม่เล่น จอยเล่นหรือไม่เล่น ไม่เล่นครับขอให้มีความสุขมากๆกันแล้วกันครับแล้วกูก็เดินตามมาสักไกลเลยใช่ไหมเออขอบคุณครับขอบคุณครับ ตัวเท่าไหร่ครับ สามตัวห้าสิบ ไซส์นี้น่าจะดีอ่ะ ผมจะใส่เองครับใส่เลยครับตัวเดียวเท่าไหร่อ่ะ ใส่เลยมัน โอเค หน้ากากอนามัยพี่เทพอ่ะพี่ใส่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองหรอตอนแรกต้องใส่แบบมีปีกด้วยพอใส่ใช้เสร็จแล้วมันจะบินออกเอง โอเคน้องมอนมากันสองคนกับน้อง
น้ำฝนค่ะ
น้ำฝนมาทำไมครับเที่ยวหมอลำ
มาเดินค่ะ
มาดูหมอลำไหม
ไม่ค่ะมาเดิน
มาเดินเฉยๆ เดี๋ยวพี่เอาเงินให้ช้อปปิ้งหนึ่งพันบาท พี่แต่ ผม ผมไม่มีพิรุธยิง กติกาถ้ามอนชนะพี่มอนเอาไปเลยหนึ่งพันแต่ถ้ามอนแพ้พี่มอนต้องหอมแก้มพี่ทีหนึ่ง
จะบ้าหรือไง
เป่ายิ่งฉุบหนึ่งครั้ง
เออเล่นก็ได้
เอาเล่นก็ได้ พร้อมไหมครับ เดี๋ยวพี่วอร์มก่อน พร้อม มา เดี๋ยวพี่ใส่หน้ากากแป๊บนึง หนึ่ง สามสามสามว้าว อดหนึ่งพัน และได้หอมแก้มกูด้วย หอมผ่านแมสก็ได้ดูดิผมกลายเป็นเสียเปรียบพันหนึ่งนะถ้าผมเสียผมก็ต้องเสียพันหนึ่งไอ้น้องเขาแต่น้องเขาไม่หอมตามกติกาดูดิทุกคนดูดิทุกคนครับเป็นพยานล้านๆกว่าคนที่ดูอยู่มอนนะครับอยู่แถวนวนครนะครับนอม อ่ะ
แค่นี้ก็ทำให้ฉัน
อยู่นี่ไง
แก้ตัวป่ะชนะให้พันห้า แพ้ต้องเปิดแมสหอมด้วย เล่นหรือไม่เล่น อ้าวเล่นก็ได้พันห้าครับทีเดียวรู้เรื่องทุกคนครับเป็นพยานให้ด้วยเออพยาน
ไปต่ออย่านิ่งพวกเราไปกันต่อ
หนึ่ง สามสามสาม
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
โอเคน้องมอนโชคดีขอให้มีความสุขในการเดินในงานนี้แหมพันห้าเอาไปแล้วก็หอมผ่านแมสใส่กูตัวด้วยไม่เป็นไรครับถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แป้งฝุ่นด้วยกันแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้มีความสุขมากๆงานนวนครมีไปจนถึงวันที่แปดฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับวันนี้ไปก่อนมีความสุขเยอะๆนะพี่น้องประชาชนบ๊ายบาย สวัสดีครับ ฉีกระดึง ชอกา ฮาเมนได้ เขายืนดูอะไรกันวะ